สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพูดเรื่องคนที่มีอาการเป็นเหน็บชา เป็นเหน็บชาที่แขน ไม่ว่านอนอยู่หรือว่าตื่นนอนขึ้นมา หรือว่าต้องตื่นในระหว่างในระหว่างตื่นนอน หรือว่านั่งพิงพนักเก้าอี้ ครึ่งนั่งครึ่งนอน แล้วมีอาการเป็นเหน็บเป็นชา เป็นเหน็บเป็นชาขึ้นมา อาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อไปกดทับหลอดเลือดนะคะ ถ้ามีอาการจากกล้ามเนื้อไปกดทับหลอดเลือด ให้ใช้วิธีนี้ยังไงก็ดีขึ้นค่ะ แต่ถ้ามีอาการอย่างอื่นเข้ามาร่วมด้วย หรือว่าเป็นมานานแล้ว จนกระทั่งกล้ามเนื้อมัดอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะต้องไปพบนักกายภาพบำบัด หรือว่าเข้าไปคลินิกแพทย์แผนไทย หรือว่าไป physio ถ้าอยู่เมืองไทยก็ไปโรงพยาบาลที่มีแพทย์แผนไทย หรือว่าคลินิกแพทย์แผนไทยนะคะ จะได้รักษาให้ตรงกับโรคให้ตรงกับอาการในสิ่งที่เป็น แต่ถ้าอยู่ในเมืองแกรฟตันก็เข้ามาเข้ามาคุยได้ค่ะ ให้ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ อาการชาต้นแขนด้วยการยกมือขึ้น แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งวางไว้บนเนิน บนเนินด้านบนของอก แล้วก็กดคลึงลงไปค่ะ กด กดลงไปให้แน่นๆ แล้วก็คลึงคลึงลงไปประมาณสักนับหนึ่งถึงสิบค่ะ ถือเป็นหนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อยมือลงค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ กดลงไปแน่นๆ แล้วก็ยกมือขึ้น แล้วก็คลึงค่ะ นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยมือลงค่ะ ให้ทำไปประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะคะ ถ้าอาการเกิดจากกล้ามเนื้อไปกดทับหลอดเลือดอันนี้ยังไงก็ดีขึ้นค่ะ ยกเว้นว่าจะมีอาการอาการอื่นเข้ามาร่วมด้วย ลองทำกันดูนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ